หนึ่งคน และผู้อัญเชิญเครื่องอิสริยยศจำนวนสี่คน และปิดท้ายนะครับด้วยเทพีสี่คนครับ รวมผู้ที่อยู่ในกระบวนพิธีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คนด้วยกันครับ
และอย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่านับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เป็นต้นมาคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีมติให้วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นวันเกษตรกรประจำปีด้วย ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้น การพระราชพิธีเรื่องของการไถหว่านแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีการเบิกตัวแทนเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติตัวแทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติตัวแทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติและปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาต่างๆเพื่อเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ สำหรับพันธุ์ข้าวที่นำมาใช้ในการพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะทางกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ทรงปลูก หกพัน และพันธุ์ข้าวเหนียวที่ได้จากการปรับปรุงพันธุ์ สองพัน รวมแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมเข้าในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเพื่อทำขวัญเมล็ดพันธุ์ข้าวและเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้ปลอดจากโรคและเจริญงอกงามสมบูรณ์เพื่อนำไปใช้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับการเพาะปลูกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รวมถึงพระราชทานแก่ประสบนิกรและชาวนานำไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับและตลอดการไถหว่านนะครับโดยเฉพาะการไถดะจำนวนสามรอบนะครับวงปี่พาทย์จะได้บรรเลงเพลงเชิดฉานครับอันเป็นเพลงที่หมายถึงการเดินอย่างสง่างามของสัตว์ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงพระโคครับ และเมื่อพระยาแรกนาไถดะไปสามรอบแล้ว ทำการพลิกดินให้เป็นก้อนแล้ววงปี่พาทย์ก็จะบรรเลงเพลงโคมเวียนครับอันเป็นเพลงที่หมายถึงการเสด็จมาของเทพเจ้าและเทวดาที่ได้มาร่วมชุมนุมในพระราชพิธีในครั้งนี้และสุดท้ายการไถกลบอีกสามรอบเพื่อกลบเมล็ดธัญพืชลงในดินขั้นตอนนี้จะมีการบรรเลงเพลงปลูกต้นไม้ครับอันเป็นเพลงที่หมายความถึงความเจริญงอกงามทางเกษตรกรรม วงปี่พาทย์พิธีจะบรรเลงเพลงปลูกต้นไม้กระทั่งหว่านกลบเสร็จนะครับ จึงจะจบลงด้วยเพลงท้ายรัวครับ ซึ่งทุกเพลงที่วงปี่พาทย์ได้บรรเลงนั้นล้วนแล้วแต่มีความหมายอันเป็นมงคลทั้งสิ้นครับ สำหรับความหมายของเพลงหน้าพาทย์ซึ่งนำมาใช้ประโคมในช่วงของการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้น นายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติได้อธิบายไว้เพิ่มเติมครับบอกว่าเพลงเชิดฉานเป็นเพลงหน้าพาทย์สำหรับบรรเลงประกอบแสดงในฉากที่เป็นการไล่ตามกันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ยกตัวอย่างเช่นในฉากพระรามตามกวางจากการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ฉะนั้นการที่มีการนำเอาเพลงเชิดฉานมาบรรเลงในพระราชพิธีนี้จึงสื่อความหมายถึงการเดินของมนุษย์และพระโค สำหรับเพลงโคมเวียนที่มีการใช้ในช่วงที่สองของการไถนั้นเป็นเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบกิริยาการไปมาของเทวดา จึงสื่อความหมายได้ว่าเหล่าเทวดาได้เสด็จเข้ามาร่วมในมณฑลพิธี ส่วนเพลงปลูกต้นไม้สื่อความหมายถึงกิริยาของพระยาแรกนาที่กำลังหว่านข้าวครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมการบรรเลงปี่พาทย์พิธีในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี้แต่โบราณมาก็ไม่ได้มีหลักฐานปรากฏว่ามีวงปี่พาทย์บรรเลงแต่อย่างใด ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชปรารภขึ้นกับพระราชครูวามเทพมุนีว่าในการพระราชพิธีนั้นไม่มีดนตรีบรรเลงรู้สึกเงียบเหงาจนเกินไปจึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้พระราชครูวามเทพมุนีแจ้งแก่นายมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติว่ามีพระราชประสงค์เช่นนั้น ด้วยเหตุนี้นายมนตรีตราโมทจึงได้บรรจุเพลงหน้าพาทย์ที่มีความหมายอันเป็นมงคลและเกี่ยวข้องลงไปในพระราชพิธีตามพระราชประสงค์ครับ โดยมีการประโคมด้วยวงปี่พาทย์พิธีในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติต่อกันมาจนถึงปัจจุบันครับ
สำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะเป็นพระราชพิธีที่ทำขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชาชนประกอบอาชีพด้านการเกษตรกรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังเป็นพระราชพิธีที่สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะปลูกภาพสะท้อนของสังคมการมีส่วนร่วมของประชาชนความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับราษฎร บทบาทสถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาการเกษตรโดยคติความเชื่อรูปแบบพระราชพิธีในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันไปค่ะอย่างเช่นเรื่องของการคัดเลือกพระยาแรกนาและเทพีคู่หาบเงินหาบทองนะคะแต่เดิมนั้นมีการคัดเลือกพระยาแรกนาก็คืออธิบดีกรมการข้าวโดยตำแหน่งสำหรับเทพีทั้งสี่จะพิจารณาคัดเลือกจากภริยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ว่าต่อมาภายหลังค่ะพระยาแรกนาได้แก่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยตำแหน่งส่วนผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นเทพีคู่หาบเงินและคู่หาบทองนั้นได้ทำการพิจารณาคัดเลือกจากข้าราชการหญิงโสดนะคะในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีตำแหน่งตั้งแต่ข้าราชการพลเรือนสามัญชั้นโทขึ้นไปค่ะ
สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่พระยาแรกนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ อย่างที่เราได้เอ่ยนามของท่านไปแล้วก็คือท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประยูรอินสกุลนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นเทพีคู่หาบทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือนางสาวปนัดดาเปี่ยมมอน และนางสาวพัฒประภามินนรินทร์นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีเทพีคู่หาบเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวธีรดาวงกุดเลาะและนางสาววราพรวิไลมาศครับ และไม่ใช่แค่ห้าท่านที่เราได้อ่านนามไปนะครับ ในริ้วกระบวนอย่างที่เราทราบกัน ก็ยังจะมีผู้อัญเชิญเครื่องอิสริยยศพระยาแรกนา และมีคู่เคียงในกระบวนแห่อิสริยยศพระยาแรกนาด้วยนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ใน กรมการข้าวและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับประเทศไทยนะคะก็มีการปลูกข้าวกันมาไม่น้อยกว่า ห้าพันห้าร้อย ปีค่ะ ชาวนาไทยนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นอาชีพหลักของสังคมไทย เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาตินะคะ นับตั้งแต่สมัยสุโขทัย พระมหากษัตริย์ทุกยุคทุกสมัยได้ทรงงานเกี่ยวกับข้าวและชาวนาอยู่เสมอ ทั้งงานพระราชพิธีและงานต่างๆ ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีความสนพระราชฤทัยที่จะทรงฟื้นฟูปรับปรุงพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญขึ้นมาใหม่ โดยทรงเห็นว่าเป็นการรักษาพระราชประเพณีอันดีงาม มีผลในการบำรุงขวัญและจิตใจของคนไทย และได้เสด็จพระราชดำเนินหรือมอบหมายผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานในพระราชพิธีทุกปีสืบมามิได้ขาดค่ะ ซึ่งในปีเดียวกันนั้นนะคะก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำพันธุ์ข้าวต่างๆมาทดลองปลูกในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต โดยปีแรกทรงขับรถไถเตรียมแปลงนาหว่านข้าวและเก็บเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง ส่วนผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญและจัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานบรรจุซองแจกจ่ายให้กับประสบนิกรและชาวนาทั่วประเทศรับไปเพื่อเป็นขวัญและสิริมงคล
นี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงไถหว่านนะครับคุณผู้ชมครับ และหลังจากนี้ครับ ในขั้นตอนก็จะมีการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมพิธีที่ปฏิบัติต่อกันมา ทุกปีนะครับในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญครับอันเป็นพิธีพราหมณ์นะครับ สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ผลการเสี่ยงทายผ้านุ่งแต่งกายของพระยาแรกนา อย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมไปนะครับว่าการเสี่ยงทายผ้านุ่งนั้นจะ พยากรณ์ถึงปริมาณน้ำในปีนั้นๆครับว่าจะมีปริมาณมากน้อยหรือพอดีนะครับซึ่งปีนี้ครับ พญาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งได้ห้าคืบครับ โหรหลวงให้คำพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์พลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีครับ ซึ่ง ผลการเสี่ยงทายของปีนี้นะครับ เรียกว่า มีความเหมือนกันกับผลการเสี่ยงทาย การเสี่ยงทายผ้านุ่งในปีที่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งปีนั้นก็ พญาแรกนาท่านก็ได้หยิบผ้านุ่งได้ห้าคืบเช่นเดียวกันนะครับ
และนอกจากการเสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจากที่เสร็จสิ้นในเรื่องของการไถหว่านแล้วก็จะมีการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งของกินเจ็ดสิ่งนะคะที่มีการตั้งเลี้ยงพระโคนั้นก็จะประกอบไปด้วยข้าวข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้า น้ำและหญ้าค่ะ ซึ่ง ของกินในแต่ละสิ่งนั้นก็จะมีคำทำนายที่แตกต่างกันไป การเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งนะคะจะเกิดขึ้นหลังจากช่วงพิธีดังกล่าวนี้นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเมื่อเราย้อนไปการเสี่ยงทายและคำพยากรณ์ของปีที่แล้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในครั้งนั้นการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่ง พระโคกินหญ้าครับ พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์และพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองครับนี่เป็นการเสี่ยงทายและคำพยากรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับปีนี้หากพระโคกินข้าวหรือข้าวโพดก็จะมีการพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี หากพระโคกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี หากกรณีพระโคกินน้ำหรือหญ้าก็จะพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และถ้าพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองครับ อย่างที่เราทั้งสองคนได้นำเรียนกับท่านผู้ชมไปนะครับว่ารูปแบบการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงไว้ซึ่งขั้นตอนสำคัญสำคัญหรือพิธีสำคัญสำคัญหลักๆไว้ครบถ้วนนะครับ ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลปัจจุบันมีลักษณะของการจัดพิธีผสมผสานครับด้วยความเชื่อทางเหตุผลนิยม แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีโลกทัศน์ที่โน้มนำไปทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นกว่าในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นซึ่งยังคงต้องรักษาโลกทัศน์แบบเดิมเอาไว้ควบคู่กันด้วยครับ กล่าวคือพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเช่นเดิมแม้ว่าในบางมีบางช่วงเวลานะครับที่มีการจัดเพียงพระราชพิธีพืชมงคลก็ตามแต่ว่าจะยังคงรักษาพระราชพิธีนี้ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมเนียมอันดีงามและเป็นขวัญกำลังใจของชนในชาติครับ
โดยมีพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแสดงถึงความสำคัญของการฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญขึ้นมาใหม่และให้พิจารณาเหตุผลเกี่ยวกับการประกอบพระราชพิธี ดังใจความตอนหนึ่งนะคะว่า คนไทยบางคนอาจเห็นเป็นเรื่องไม่เหมาะสมกับกาลสมัยและเป็นเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับวิทยาการบางอย่างเพราะการทำนายเกี่ยวกับเรื่องพระยาแรกนาหยิบพระนุ่งก็ดีหรือเกี่ยวกับพระโคกินของอย่างนั้นอย่างนี้ดูจะไม่มีหลักวิชาการแต่อย่างใด แต่อย่าลืมว่าเป็นประเพณีทำมาในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นสมัยที่วิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนสมัยนี้ ย่อมได้ผลทางจิตใจและทางบำรุงขวัญของประชาชน โดยเฉพาะแก่ชาวนาซึ่งเป็นคนหมู่มาก ที่เราจัดทำในสมัยนี้ เพราะเป็นประเพณีที่ได้ผลดีในอดีตมาแล้ว เราจึงรักษาไว้ จึงควรจะได้พิจารณาทำความเข้าใจแก่คนไทยและชาวต่างประเทศในข้อนี้ด้วย
ขณะนี้พญาแรกนาได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในแปลงแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าข้าวนั้นนับเป็นสินค้าที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของไทยตลอดมา โดยเกือบจะเป็นสินค้าหลักในการส่งขายต่างประเทศ และเป็นอาหารหลักในประเทศไทยครับ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ จึงทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าวในด้านต่างๆ ทั้งในกระบวนการเพาะปลูกการผลิตและสายพันธุ์ข้าว มีบันทึกเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกทรงให้ความสำคัญกับพันธุ์ข้าวซึ่งเป็นสินค้าสำคัญที่สุดของประเทศ โดยการปรับปรุงและขยายงาน มีการจัดประกวดพันธุ์ข้าวอย่างกว้างขวาง โดยได้มีการรวบรวมพันธุ์ข้าวต่างๆจากทุกมณฑลในไทยนะครับมาแสดง นอกจากนี้ยังมีการแสดงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมและหัตถกรรมด้วยครับ ต่อมาในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้าครับได้ทรงโปรดให้ทำแปลงนาทดลองในสวนจิตรลดา พระราชทานพันธุ์ข้าวซึ่งทรงปลูกในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต กับพันธุ์พืชชนิดต่างๆ เข้าร่วมในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ และทำการแจกจ่ายแก่เกษตรกร ส่งให้การส่งเสริมการวิจัย และพัฒนาพันธุ์ข้าวของสถาบันและส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเสมอมาครับ
ซึ่งวันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในยุคหลังจวบจนถึงปัจจุบันนะคะ แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนชาวไทยต่อคติธรรมของพระราชพิธีและความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาทางการเกษตร ซึ่งการเข้าร่วมในพระราชพิธีก็ดี การเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวและพันธุ์พืชจากลานแรกนาก็ดี มีในแห่งการสร้างเสริมเรื่องของความเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกรประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือเชื่อว่าจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์แก่พันธุ์พืชธัญญาหารที่จะผลิตตลอดไป ที่สำคัญก็คือเกษตรกรผู้ส่งผลผลิต เข้ามาประกวดนะคะ และได้เข้ารับพระราชทานรางวัลในแต่ละปี ก็แสดงให้เห็นถึงความบันดาลใจที่เขาเหล่านั้นได้รับจากงานพระราชพิธี และพระบรมราชูปถัมภ์ด้านการพัฒนาการเกษตร จึงประสบความสำเร็จ ได้รับประกาศเกียรติยศของตนเองและประเทศชาติไปพร้อมกัน ซึ่งพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ จึงเป็นพระราชพิธีที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยกับประชาชน และประกาศให้นานาประเทศได้เห็นว่าการอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงาม และการพัฒนานั้นสามารถดำเนินการไปด้วยกันได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีตัวแทนเกษตรกรและบุคลากรทางการเกษตร ที่จะได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล เกษตรกร สถาบันเกษตรกร สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ และปราชญ์เกษตรกร ขออภัยค่ะ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆดังนี้ค่ะ เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทั้งหมดด้วยกัน สิบหก รายนะคะ และมีสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง รายค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด รายนะคะ และมีปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม รายค่ะ
ครับ แต่หลังจากขั้นตอนของการไถแปร สามรอบและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนไถกลบอีกสามรอบครับ หลังจากนั้นครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เจ้าพนักงานก็จะได้ปลดพระโคออกจากแอกพระยาแรกนาและเทพีก็จะกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคครับ
ซึ่งของกินเจ็ดสิ่งนะคะที่ตั้งเลี้ยงพระโคนั้นประกอบไปด้วยข้าวข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้า น้ำและหญ้าค่ะ หากพระโคกินสิ่งใดก็จะมีคำทำนาย แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งในขณะนี้เจ้าพนักงานก็ได้มีการเตรียมของกินเจ็ดสิ่งเพื่อตั้งเลี้ยงพระโคเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่พระโคกินสิ่งใดนะคะโหรหลวงก็จะถวายคำพยากรณ์ และหลังจากนั้นก็จะมีการ เบิกตัวแทนเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติตัวแทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นรวมถึงตัวแทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติและปราชญ์เกษตรของแผ่นดินเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณต่อไปค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้ทราบคำทำนายนะคะ จากของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเราได้ทราบคำทำนายจากการเสี่ยงทายพระนุ่งของพญาแรกนาไปแล้ว
ครับ
ซึ่งปีนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า พระยาแรกนานั้น หยิบพระนุ่งห้าคืบค่ะ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ
ในระหว่างที่เรารอคำพยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขออนุญาต ย้อนไปดูการเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งเมื่อปีที่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีที่แล้วนั้นพระโคกินหญ้าจึงพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และพระโคกินเหล้าครับพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองครับซึ่งในลำดับต่อไปท่านผู้ชมจะได้ติดตามคำพยากรณ์การเสี่ยงทายของกินเลี้ยงพระโคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอภัยสุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลผลการเสี่ยงทาย ของพญาแรกนา เนื่องในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสี่ยงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญดังนี้ เสียงผ้านุ่งปีนี้ ห้าคืบ พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้ พระโคกินน้ำหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์ดี กินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะ